สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม พาพ่อแม่พี่น้องมาลงสวนอีกเด้อมื้อนี้ สภาพอากาศพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ติล่ะ สดชื่นแจ่มใสจ้ามื้อนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮง อันผักข่อยก็ซื่น อันข่อยก็ซื่นพี่น้อง <laughs> ข่อยก็เลยฟ้าวพาหมู่เจ้ามาลงสวน สิพาหมู่เจ้ามาทัวร์สวนมื้อนี้ สิพาหมู่เจ้ามาหาเลาะเบิ่งผักเนาะ ว่าปลูกผักอิหยังแหน่ มีผักอิหยังแหน่เนาะ อันมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า มาย่างนำกัน มาย่างเป็นหมู่กันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสะขี้คร้านเด้อ มา มา มาเลาะนำกันพี่น้อง <laughs> อันสิพาหมู่เจ้าเบิ่งช่วงข้างบนก่อนเนาะ ข้างบนนี่ก็แม่นบักอือเด้อพี่น้องเด้อ ฟักทอง บักอือนี่เขาต้องการพื้นที่คักขนาด เบิ่ง ออกหน่วยแล้วพี่น้องเห็นบ่ ติดหน่วยแล้ว เป็นพันธุ์สีเหลืองเด้อ พู้นนะ เหง้าบักใหญ่เลย ปีนี้เป็นปีแรกพี่น้อง ข่อยลองปลูกเบิ่ง ทดลองเบิ่ง เบิ่ง หน่วยงามเนาะ ข่อยสิหาแนวมาฮองอันช่วงล่างเขาไว้แล้ว บ่ให้เขาถืกดิน เพราะว่าถ้าถืกดินย้านหน่วยเขาบ่งาม ย้านมันเน่าเนาะ เบิ่ง อันทางนี้ก็หน่วยบักใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง วันนี้ก็มาแถวนี้เด้อ แถวนี้แม่นถั่วพุ่มสีม่วงเนาะ พาหมู่เจ้าเก็บไปแล้ว ก็ประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง หน่วยก็ยังหลายอยู่ ดอกก็ยังมีหลายอยู่ ก็จะได้เก็บอีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็จะพาหมู่เจ้ามาทางนี้บัดนี้ อันทางนี้แม่นซุกินี่เด้อพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ซุกินี่ข่อยแหม มาหลายแท้บัดนี้ หน่วยใหญ่พอเก็บแล้วเห็นบ่ อันกำลังออกดอกก็หลายอยู่ เห็นบ่พี่น้อง พอเก็บแล้วนี่ จะเอาไปอันฝานฝานฝานแล้วก็เก็บใส่ช่องแข็งไว้ ถ้าใส่แกง แกงอันหน่อไม้ ใส่อ่อม ใส่อันแกงเห็ดเผิ้งหวาน อุ้ย แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวจะพาหมู่เจ้ามาเก็บแล้วนี่ เบิ่งทางนี้ก็ซุกินี่ อันนี้เป็นพันธุ์สีขาวนวลๆแหน่จักหน่อยเนาะ หน่วยบักใหญ่เลย ข่อยจะไว้ทำพันธุ์นี่มันใหญ่เกินกินแล้วนี่ <laughs> บ่แซ่บนี่ใหญ่เกินแล้ว เบิ่งหน่วยซ้ำนี่กำลังกินเห็นบ่นั่น อันออกหน่วยก็หลายอยู่พี่น้องเห็นบ่ เต็มเลย ทางพี้อีกบัดนี้ มาทางนี้บัดนี้พี่น้อง ทางนี้แม่นถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มสีเหลืองเด้อพี่น้อง ปีที่แล้วข่อยก็ปลูก ก็ป๊าด ดกคือเก่าปีนี้ก็ได้พุ้นนะ เป็นพวงอยู่พุ้น ใกล้จะพอเก็บแล้ว ดอกเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ เบิ่ง เป็นหน่วย เป็นหน่วยแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ หวานกรอบพันธุ์นี่ แซ่บคือกันล่ะพี่น้องกับสีม่วง บัดนี้ มาทางนี้ก็ป๊าด ดก อุ้ย มีแฮงอกมีแฮงใจเด้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ป๊าด อุ้ย ดกคักอยู่ ปีนี้ก็ได้ ปีที่แล้วก็ได้หลายอยู่ ปีนี้ก็ พุ้น หน่วยนี้พอเก็บแล้วพี่น้องนี่ ข้อยปลูกไว้สี่พุ่ม บัดนี้ทางนี้ก็แม่นบักอือเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย บักอือ บักอือพันธุ์นี้อันเป็นพันธุ์สีเขียว เบิ่ง มันติดหน่วยไป เบิ่ง หาเบิ่ง ป๊าด ยอดนะ ยอดมันเป็นตาอันใส่อันแกงหน่อไม้แซ่บแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งใบแหน่ติล่ะ อุดมสมบูรณ์หลาย มีแล้ว มีแล้ว มีหน่วยแล้ว เบิ่งยอด ยอดเขา ยอดบักใหญ่เลย เดี๋ยวมาส่องเบิ่งหน่วย ส่องเบิ่งหน่วยนำกันพี่น้อง หาส่องเบิ่ง นั่น ออกหน่วยแล้ว เห็นบ่ หน่วยสีเขียวเด้อนี่ ก็จะเป็นหน่วยสีเขียว อันแซ่บพี่น้อง หวานมันดี พันธุ์นี่ พู้น ทางพู้นอีก เห็นบ่ ยอดมัน อันดอกทานตะวันข่อยก็ซื่นพ้อวออยู่ เห็นบ่พี่น้อง งามหลายบัดนี้ พาหมู่เจ้ามาทางนี้บัดนี้ เบิ่งดอกดาวเรืองข่อยก็ปลูกแซมซุหม่องเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ข่อยปลูกริมทางย่างเนาะ กำลังจูมออกเต็มเลย สีนี่งามเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ น่ะ จักหน่อยนี่เขาออกดอกหลายๆ นี่แฮงจะงามคัก อันทางนี้มันแตงไทยพี่น้อง แตงไทยเป็นจั่งใดน้อ เป็นก้าวบ่น้อปีนี้ ปีที่แล้วก็บ่ได้กินหลายปานใดแตงไทย แตงไทยนี่ มันต้องมักอากาศร้อนคักๆ คือบ้านเฮาเนาะ แตงไทยเห็นบ่ กำลังจะออกหน่วยแล้ว เห็นบ่ หน่วยน้อยๆ หนึ่ง แต่ว่าก็สิสุกให้ข่อยบ่บุพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศอันหน้าร้อนมันมีหน่อยเนาะ มันบ่คือบ้านเฮา ถ้ามันอันเริ่มจะสุกแหน่บัดนี้ อากาศมันก็หน้าหนาวก็เข้ามาแล้วนะ มันก็เลยบ่ทัน เบิ่ง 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 นั่น ติดหลายหน่วยอยู่พี่น้อง <laughs> นะ อันนั้นข้างบนก็คือกันนะ เห็นบ่นะ เฮ็ดเตาะเอาะอยู่ ก็สิจับหน่วยหลายอยู่พี่น้อง สิพอได้กินหน่วยอันดิบกับป่นกับแจ่วอยู่นี่ เห็นบ่นะ นะ แฟนข่อยลาวมักกินเด้อพี่น้อง ข่อยเอาน้ำตาลโรยให้ลาว ลาวก็กิน ลาวว่ามันแซ่บ มันหอมดีมั้ง อันนี้ก็แม่น ผักอันคะน้าใบหยิกเนาะ กาดใบหยิก ข้อยพาหมู่เจ้าปลูกแล้ว แป๊บเดียวหนึ่งเห็นบ่พี่น้อง ใหญ่คักแล้ว คราวเดียว บัดนี้มาเบิ่ง อันนี้ก็ซุกินี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นมันเหลือเนาะ ข้อยก็เอามาเหน็บเหน็บลงไป เห็นบ่ โอ้ย นี่กำลังกินเลยพี่น้องนี่ หน่วยส่ำนี่กำลังพอกินเลยนี่ น่ะ เห็นบ่น่ะ หน่วยใหญ่กว่านี้บ่แซ่บ โอ้ย ทางพี้อีก หลายหน่วยอยู่ก่อนี่ กำลังออกหน่วยใหม่ก็หลาย เห็นบ่ ทางนี้บัดนี้พี่น้องมาเบิ่ง ทางนี้แม่นพริกเด้อบัดนี้ พริกอันหยวกพันธุ์เผ็ด เห็นบ่พี่น้อง ออกหน่วยแล้วต้นน้อยๆหนึ่ง <laughs> ดกอยู่ ดกอยู่ ดอกหลายอยู่พี่น้องนะ ปลูกแซมๆกันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่น ทางนี้อีก ข้อยปลูกหลายต้นอยู่พี่น้องนะ เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้นำกัน ต้นนี้เบิ่งหน่วยใหญ่แล้ว หน่วยใหญ่คักแล้วนั่น ดอกก็หลาย เบิ่งอันนี้พี่น้อง งามบ่หมู่เจ้าว่า ให้หมู่เจ้าเบิ่งดูแล้วเนาะ ต้นดอกกะหล่ำดาวข้อยพี่น้อง ก็ส่ำมางามแท้เบิ่ง เบิ่งความงามของนางนะติล่ะ ใบเขียวพุ้น ใบบักใหญ่ อุดมสมบูรณ์หลายพุ้น ไปฮอดพุ้น เป็นแถวไป แต่ว่ามันแม่นผักหน้าหนาวพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งข้างล่างของเขานะ เบิ่งลำต้นนะติล่ะ อุดมสมบูรณ์ ลำต้นบักใหญ่ เบิ่ง เขาเริ่มออกดอกแล้ว ก็จะกินดอกอันนี้เด้อพี่น้องนี่ เอาไปผัด แซ่บๆ ผัดใส่น้ำมันหอย แต่ว่ามันจะออกช่วงหน้าหนาว เป็นผักกินสำหรับหน้าหนาวมันจั่งแซ่บ เบิ่ง ข้อยเอาปุ๋ยขี้ไก่คลุกเข้าอันผสมใส่ดินแหมพี่น้อง แล้วจั่งลงปลูก เบิ่งมันงามหลาย ลำต้นใหญ่ ชื่นอกชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจ <laughs> ไปหานะบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งข้างหลังอีกบัดนี้ บักถั่วมันเป็นจั่งใด มันเป็นตาคือบ่ โอ้ย ปีนี้รู้สึกบ่เป็นก้าวเด้อพี่น้องเด้อ ดอกดาวเรือง สีเหลือง สีเหลืองแตกต่างกันสองเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ งามเนาะจ้าเนาะ อันสิเด็ดไปไหว้พระอยู่มื้อแลง เบิ่งทางนี่ ถั่วฝักยาวบ่คือพี่น้อง บ่เป็นก้าว อันนี้แม่นบวบ บวบเหลี่ยม มันจะออกทันบ่บุพี่น้องเอ้ย มันจะได้กินบ่บุ อากาศ มันก็จะฮ้อน แป๊บเดียวมันก็จะหมดแล้วนะ มันก็จะใหญ่บ่ทัน เบิ่ง ถั่วปีนี้บ่เป็นกาวพี่น้อง มันโดนอันลูกเห็บเล่นงานมัน มันก็เลยลังอะแหม มันก็เลยใหญ่บ่เต็มที่ เบิ่ง ข้อยเอาปุ๋ยใส่ให้แล้วเด้นี่ แต่ว่าเบิ่งยอดก็กำลังแตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าจะทันอยู่ดอก เพราะว่าเดือนนี้เดือนหน้าก็ยังฮ้อนอยู่แหม บางอันก็ท้าวเครือขึ้นแล้วเห็นบ่ ก็มารอเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้สิพาไปเบิ่งทางนั้นอีกบัดนี้ เบิ่งแถวนี้ก็เป็นจั่งใด เป็นตาคือบ่ แต่ว่าเบิ่งก็คืออยู่นะ แตกยอดแล้วเห็นบ่ คิดว่าสิพอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ทางนั้นก็แม่นบักอือคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เหง้าใหญ่ๆ นั่น อันตรงนี้แม่นแตงไทยเห็นบ่ แตงไทยก็กำลังจะออกหน่วยแล้ว ก็สิได้กินแล้วเห็นบ่ เริ่มจะออกดอกแล้ว แตงไทยอยู่บ้านข้อยก็มีเนาะ บัดนี้สิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งอีกทางหนึ่งเด้อ บัดนี้พี่น้องเด้อ ขี้คร้านย่างไปหมู่เจ้า <laughs> อย่าสะฟ้าวคร้านเด้อ มาย่างนำกันจักหน่อยจ้า ส่วนทางนี้แม่นผักโหระพาเด้อพี่น้องเด้อ นั่นเห็นบ่ ผักโหระพาข้อยก็กำลังงาม เบิ่ง แตกยอดกำลังจะออกดอก ข้อยสิได้มาเด็ดแล้ว ถ้าบ่ซั้นมันจะอันบ่แตกกอให้ข้อย ข้อยสิมาเด็ดให้เขาแล้ว พอดีล่ะ สิได้เด็ดไปอันเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อแลงนี่ เบิ่ง สิเอาไปใส่แกงเขียวหวาน งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ เห็นบ่ เฮาปลูกจั่งซี้เฮาก็ได้กิน บ่ต้องไปซื้อเขาเจ้า อุดมสมบูรณ์อยู่โดยรวมเนาะ หอมห่วยๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าเอามือมาจับจั่งซี้ แต่แม่นอันทางนี้แม่นบรอกโคลีข้อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เขาก็จะปลูก ปีนี้เป็นปีแรกพี่น้อง บางอันก็ออกดอกแล้ว ต้นงามคือกันเห็นบ่ ใบงามคือกัน เดี๋ยวมาเบิ่งดอกมันเนาะ อันนี้ก็พอเก็บแล้วเด้นี่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกมันเป็นแขนงพันธุ์สีม่วงเนาะ ส่ำนี้กำลังพอกินน่ะพี่น้อง แฮ่งตัด เบิ่งอันนี้ข้อยปล่อยไว้ให้มันออกดอก มันก็เลยเป็นจั่งซี้ ข้อยสิไว้ทำพันธุ์ซะเถาะ แต่ว่าบ่แน่ดอก ข้อยสิเด็ดไปกิน มันก็กินได้อยู่ อ่อนๆ อยู่นะพี่น้องนะนี่ เห็นบ่ มันจะเป็นพันธุ์แบบแขนงจั่งซี้น่ะนะ พี่ โอ้ย ทางนี้งาม นั่นเห็นบ่ อันนี้เหง้าใหญ่ อุดมสมบูรณ์ เบิ่งบัดนี้ช่วงล่างเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อ บ่ให้พื้นที่ว่างเปล่านะ เอากะหล่ำไทยมาลี่เสียบไว้ เห็นบ่ นึกว่ามันจะบ่งาม เห็นบ่ จับหัวลงหัวให้อยู่ตั๊วล่ะ เห็นบ่ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ความกรอบของเขา ปลอดสาร 100% จ้า มีตั้งแต่สารขี้วัวขี้ควายเด้อนี่พี่น้อง ส่วนด้านล่างของเขาเนาะ ข้อยก็จะเด็ดใบออกพี่น้อง ให้มันโป่ง เห็นบ่ เพื่อที่เขาจะได้แตกแขนงออกมาใหม่นะ เห็นบ่ เขาก็จะแตกแขนงออกมา แล้วใบมันเฮาก็อย่าเอาถิ่ม เฮาก็เอาถิ่มลงไว้จั่งซี้ เห็นบ่ เพื่อเป็นการให้มันปกคลุมหน้าดิน ให้มันมีความชื้นนะ แล้วมันก็จะ เห็นบ่ ใบมันข้อยก็จะเอาปกไว้จั่งซี้ แล้วใบเขาก็จะเน่าแล้วก็ละลายไป ก็เป็นปุ๋ยไปในโตเนาะ บัดนี้มาเบิ่งทางนั้นนำกันอีกบัดนี้พี่น้อง ส่วนทางนี้แม่นผักสลัดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ผักสลัดช่วงหน้าร้อนนี่เขาจะออกดอกเร็ว เห็นบ่ เริ่มออกดอกแล้ว แต่ก็งามอยู่ อุ้ย เบิ่ง เหง้านี่งาม เบิ่งความกรอบเนาะ เดี๋ยวข้อยก็สิตัดอีกละอันนี้ แลงละสิเอาไปกินกับเมนูใดเมนูหนึ่งเบิ่งก่อนพี่น้อง คือว่าล่ะเนาะ เห็นผักงามก็คือหาแต่แนวมากินกับเนาะ <laughs> เบิ่งเหง้านี่ อุ้ย อันนี้ก็งาม เห็นบ่ นี่งามหลายพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ปลูกเป็นแถวจั่งซี้ เห็นบ่ กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมาเอาไปกินก็มาเด้อจ้า บัดนี้สิพาขึ้นมาเบิ่งข้างบนอีกแหน่จักหน่อยเนาะ บัดนี้เนาะ ตรงนี้แม่นบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยลองเอาบักเขือมาลงอยู่สวนปีนี้ ลองเบิ่งปีแรกว่ามันเป็นจั่งใด มันจะคือบ่ เห็นบ่ กำลังออกดอกพี่น้อง ต้นก็อุดมสมบูรณ์อยู่ เบิ่งแหน่ติล่ะ แตกแขนงหลายอยู่ น่ะ เหง้าใหญ่อยู่พี่น้องเบิ่ง เขาเอาไม้มาสักไว้เพื่อที่จะบ่ให้มันเอียงเนาะ เวลาลมพัดน่ะนะ เพราะว่าอยู่สวนลมมันแฮง โดยรวมแล้วก็รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะ ปีหน้าข้อยสิเอามาปลูกอีก เบิ่งข้อยเอาอันผ้ายางคลุมให้เขาพี่น้อง มันก็ดูแลง่าย บ่ต้องมาคอยถอนหญ้านำ ก็นับว่าอุดมสมบูรณ์อยู่ ปีหน้าข้อยสิเอามาปลูกหลายกว่านี้อยู่ เบิ่งมานี่ ทางนี้ก็สลัดคือกันล่ะพี่น้อง อันนี้ก็พอกินแล้วเห็นบ่ หม่องใดมีพื้นที่ผักอันใดเฮากินเฮาก็ปลูกเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นผักสลัดอีกชนิดหนึ่ง ก็พอแยกแล้ว เป็นสลัดสีม่วง อันนี้ข้อยก็จะแยกแล้วเห็นบ่ มันขึ้นหลายแล้ว มันแน่นนะ มันก็จะบ่ใหญ่ ข้อยก็จะแยกออก ข้อยจะเบิ่งก่อนว่ามีพื้นที่ตรงใดว่าง นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โดยรวม เห็นบ่ เป็นจั่งใดพี่น้อง เมื่อยบ่หมู่เจ้า <laughs> เมื่อยย่างบ่ อันขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าคลิปยาวไปพี่น้อง อันพาหมู่เจ้าย่าง บางท่านก็สิ โอ๊ย สิหมดง่ายบ่น้อนี่ ผักให้เบิ่งนี่ <laughs> เอาล่ะพี่น้องเอ้ย มักบ่จ้าคลิปนี้ ถ้ามัก ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้จ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม เข้ามาเบิ่งคลิปให้จนจบเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณจากใจจริงจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า